เสียงล็อกหน้าจอแบบนี้มีใครอยากได้บ้างครับอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ วันนี้จะพาทุกคนไปตั้งค่าเสียงล็อกหน้าจอกันนะครับ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย อันดับแรกให้ทุกคนมาที่หน้าจอมือถือครับ แล้วกดเข้าไปที่การตั้งค่าได้เลย เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าเสียงและการสั่นเห็นไหม เมื่อเห็นแล้วกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นเข้ามาด้านล่างเรื่อยๆนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา มาหาคำว่าเสียงล็อกหน้าจอเห็นไหม ถ้ามันปิดอยู่ก็ให้มาเปิดแบบนี้ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะมีเสียงไหม นี่ไงครับ เรียบร้อยเห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเราปิดปิดปุ่มนะอ่ะสมมุติว่าปิดปุ่มไว้อ่ะดู เขาจะไม่มีเสียงนะครับเห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราเปิดก็ดูเขาจะมีเสียงไหม เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มเสียงล็อกหน้าจอนะครับอ่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคน คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีก ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย